กดไปแล้วสองทีกับอีกหนึ่งทีนะ แม่งเปิด bale ไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขายแม่งให้หมดเลย Dota ทู Steam Counter อะไรเงี้ย Team Fortress เนี่ยไม่รู้จะขายได้กี่บาท เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ไม่มียอดเลยนะ เนี่ยพวกสติกเกอร์ Invoker เห็นไหมหนึ่งจุดเก้าเก้าบาทเนี่ย Antimate หนึ่งจุดเก้าเก้าเนี่ยมีราคานะเว้ย อย่าดูถูกนะเว้ย นี่กดแป๊บเดียวได้มาสิบบาทแล้วนะ อย่าดูถูกอันละบาทสองบาทนะเนี่ยกล่องอะไรไม่รู้ กล่องละเจ็ดบาท มีเพียบเลยกล่องละเจ็ดบาท อ๋อเนี่ยกล่องละเจ็ดบาท เดี๋ยวมาดูกัน เสื้อเกราะสี่สิบแปดบาทเห็นไหม แล้วก็ปืน sniper ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยได้อยู่นะ อ่ะนี่เราได้มาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว น่าจะได้สักสองทีนะเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย มีที่ขายพี่ออกอยู่นะ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงหนึ่งพันก็น่าจะได้เปิดสักสองที ได้อันนี้เจ็ดสองเก้าพอดีเป๊ะเลยมาราคาเจ็ดสองเก้ามียอดเจ็ดสองเก้ายี่สิบหกสตางค์พอดีเป๊ะเลย กดไปแล้วสองทีกับอีกหนึ่งทีนะ สองโบ๊ะกับอีกหนึ่งทีมาต่อเราได้อีกสองที Gareth Bale อันนี้ทีที่สามเข้าร้อยทองทีที่สามนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น มาดิ Bale Bale มา บี บี ซี Bale โอ้ย Bale Bale มาเร็วลูก Bale เฮ้ยเสื้อขาวมาเดี๋ยวเอามาลิดนี่นี่ Gareth Bale here we go Welcome to Army Chester United สวยครับ เอาเรื่อง อืมมาดิแม่งกูว่าแล้วมันต้องออกง่ายแพ็คเนี้ย เอาหน่อย หวานเจี๊ยบ นี่ไง Bale นี่มา Bale ไอ้เมสซี่ออกไป เมสซี่ไปมาดริดเขาจะคุยกัน นี่ อย่างนี้ เกมถึงจะน่าเล่นหน่อยออกง่ายอย่างนี้ เอาเรื่อง